แล้วก็ จิตอาสา นะคะแพทย์แผนไทยนะคะก็มีการ ครอบครูนะคะวันนี้บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ถือว่า ดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมนะคะ
ก็ ผมในฐานะตัวแทนของสมาคมก็ขอต้อนรับเพื่อนๆโดยเฉพาะคณะกรรมการสมาคม แล้วก็คณะกรรมการสมาคมแพทย์อาสา แล้วก็ ท่านอาสาสมัคร ท่านสมาชิกทั้งหลาย ทราบว่าเดินทางมาจากทั่วประเทศไทยนะครับก็คงจะเหนื่อยนะครับเห็นว่าบางท่านก็พักอยู่ที่นี่ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ แล้วก็ สมาคมพ่อค้าไทยก็มีความภูมิใจในความเป็นผู้เสียสละของทุกๆท่าน หน่วยแพทย์อาสาเนี่ยผมก็ได้ยินมานานแล้วนะครับ แล้วก็ท่านนายกสมาคมก็มาปรึกษาว่าก็อยากจะมอบความดีความชอบให้กับ เพื่อเป็นเกียรติแก่ท่าน แพทย์อาสาทั้งหลาย ทางสมาคมก็ยินดีที่จะมอบเข็มตราสัญลักษณ์ของสมาคม ซึ่งเป็นสมาคมที่ เก่าแก่นะครับ อายุ 90 ปีแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ ครับ แล้วก็ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมมาพอสมควรนะครับ ก็จะได้ถือโอกาสนี้มอบเข็ม ให้กับทุกท่านด้วยความยินดีนะครับ ก็ ขอชื่นชมในทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอให้ถือโอกาสนี้อวยพรให้ท่านสุขภาพแข็งแรง เพื่อจะได้เป็นที่พึ่งของผู้ ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
อารีรัตน์ชวนปัญญาวงศ์
ผมบอกว่าวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกหัวใจ ของทุกท่าน นะครับ ทุกดวงใจของทุกคน วันนี้ไม่มีอะไรนอกจากคำพูดที่ในนามของประธานอำนวยการแพทย์อาสา นะครับ เราพร้อมจะขับเคลื่อน เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับ ผมจะมีโครงการ สร้างหมอหลวง นะครับ โครงการสร้างหมอหลวงผมขอเกริ่นนิดนึงนะครับ ได้เวลาแล้วบอกนะครับ โครงการสร้างหมอหลวงเนี่ยเราจะยกระดับหน่วยแพทย์อาสาทุกคน มาขึ้นสู่ระดับอีกระดับหนึ่ง แล้วเราจะส่งคุณ นะครับ ถ้าคุณอยากจะทำงานในคลินิก เราจะส่งคุณไปทำวันนี้เรามี ทุนนะครับเรามีชาวต่างชาติเห็นไหมฮะเรามีคนนอร์เวย์ เรามี ไชน่า คนจีน ตอนนี้สินค้าคนจีนอยู่ที่กับเราหมดแล้วเพราะนั้นใครอยากจะทำการค้าต่อ เราส่งต่อให้กับหน่วยแพทย์อาสา ได้มีอาชีพหน่วยแพทย์อาสาจะได้ไม่พูดว่าไม่มีตังค์ หาตังค์ไม่เจอ หาตังค์ไม่ทัน นั่นเห็นไหมต่อไปจะได้ไม่เอ่ยประโยคคำนี้นะครับอาจารย์ให้วาง step ให้ทุกอย่างแล้วคุณไม่มีตังค์เดี๋ยวคุณมาเอาสินค้า เอาไปขาย รู้ไหมฮะขายได้กำไรเท่าไหร่ TikTok ขายได้กำไรตั้งเยอะแยะ สินค้าอยู่ที่นี่ นะครับพ่อค้าไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เราเอามาให้แล้วท่านประธานก็นั่งอยู่ที่นี่ขอเสียงปรบมือให้ท่านประธานหน่อยครับท่านประธาน เห็นไหมฮะ นี่ ยืนขึ้นหน่อยครับโอ้โหน่ารัก นะครับโครงการเราไม่ใช่โครงการล้านนะครับโครงการพันล้านหมื่นล้านนะ เชื่อมาให้กับหน่วยแพทย์อาสา นะครับต่อไปใครไม่มีงานบอก นะครับบอกสิครับอย่า ผมไม่ใช่ คน เดาใจคนถูกนะ ฮะนะเพราะฉะนั้น คนคนนี้เอ๊ะผมคนแปลกนะอาจารย์ หมอภูมิวิทย์อยู่ไหนอะอาจารย์ ดร.ภูมิวิทย์ไปไหน นะอย่าแปลกใจ ชื่อใหม่เนี่ย ดร.เอกนัท เรืองเดชธนาวุฒิดร.ภูมิวิทย์ไปแล้ว เข้าใจไหม ดร.ภูมิวิทย์คืออะไรครับโอเคนะฮะ คือคนที่ทำงาน เพื่อประเทศชาติแต่ไม่มีตังค์ แต่ดร.เอกนัททำงานเพื่อชาติยิ่งกว่าและต่อไปจะมีตังค์ นะ โอเคครับเพราะฉะนั้นมาพูดทักทายกันนิดหน่อยนะครับวันนี้ท่านประธานมาแล้วเดี๋ยวส่งหน้าที่ให้กับพิธีกรปรบมือให้กับพิธีกรเลยครับผมนะฮะ
เชิญนั่งครับ ครับกราบเรียนเชิญนายเรืองชัยจินตะ
ตนารมณ์ที่แน่วแน่มีจุดยืนที่เข้มแข็งเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง ผมในฐานะนายกสมาคมพ่อค้าไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้ร่วมกับสมาคมแพทย์อาสา ที่เสียสละแรงกาย แรงทำความดีเพื่อแผ่นดินเพื่อประชาชนเพื่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ท้ายนี้หวังว่า แพทย์อาสา และสมาคมพ่อค้าไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ จะร่วมกันทำงานเพื่อประชาชนอย่างเข้มแข็งตลอดไป กับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ว่าที่ร้อยตรีหม่อมราชวงศ์ วงศ์นิวัฒน์ กัลยาณวงศ์กล่าวเปิดงานในพิธีมอบเข็มเกียรติประกาศเกียรติคุณ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำงานเพื่อแผ่นดินและสถาบันพระมหากษัตริย์ครับผม ต่อเจตนารมณ์ที่แน่วแน่มีจุดยืนที่เข้มแข็งเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง ผมในฐานะนายกสมาคมพ่อค้าไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้ร่วมกับสมาคมแพทย์อาสา ที่เสียสละแรงกาย แรงทำความดีเพื่อแผ่นดินเพื่อประชาชนเพื่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ท้ายนี้หวังว่า แพทย์อาสา และสมาคมพ่อค้าไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ จะร่วมกันทำงานเพื่อประชาชนอย่างเข้มแข็งตลอดไป กับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ว่าที่ร้อยตรีหม่อมราชวงศ์ วงศ์นิวัฒน์ กัลยาณวงศ์กล่าวเปิดงานในพิธีมอบเข็มเกียรติประกาศเกียรติคุณ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำงานเพื่อแผ่นดินและสถาบันพระมหากษัตริย์ครับผม
ท่านนายกสมาคมแพทย์อาสา ดร.เอกนัฏ เรืองเดชธนาวุฒิ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน รวมทั้งสมาชิก แพทย์อาสา รวมทั้ง สมาชิกของทางสมาคมพ่อค้าไทย และคณะกรรมการทุกๆท่าน ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรในวันนี้ มอบใบประกาศเกียรติคุณ ซึ่งงานวันนี้ก็มีทั้งมอบเครื่องแบบ มอบเข็มเชิดชูเกียรติ และ เกียรติบัตรสมาชิกตลอดชีพ พร้อมกับมีพิธีไหว้บรมครู ผมก็ ขอ ยกย่องกับทั้งสองสมาคมที่ท่านได้มีการอนุรักษ์พิธีไหว้ครูไว้ ท่านอย่าลืมว่าที่ท่านนั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นศิษย์ที่มีครูกันทั้งนั้น ท่านได้ทำพิธีไหว้ครูเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกียรติเป็นศรีแก่ตัวของท่าน และจะ ประทับ จับจิตจับหัวใจที่ท่านผ่านพิธีไหว้ครูมา ไม่ว่าจะเป็นพิธีไหว้ครูแพทย์ พิธีไหว้ครูช่าง พิธีไหว้ครูทางด้านศิลปะและการแสดง ผมเองก็เป็นศิษย์ที่มีครูเหมือนกันทาง สาขาศิลปะและการแสดง แล้วก็สาขาทางเขียนบทเขียนสคริปต์ วันนี้นั้นก็ ขอ ชื่นชมกับ ทุกๆท่านขอเป็นกำลังใจ ที่ท่าน มีความสามัคคีกลมเกลียวกัน ท่านอย่าลืมว่างานทุกอย่างคุณงามความดีที่ท่าน ทำมาเนี่ย แล้วได้รับเข็มเชิดชูเกียรติได้รับใบประกาศเกียรติคุณเนี่ยอย่าลืมว่าท่านไม่ได้ทำแค่วันสองวันเนี่ยท่านทำมาตลอดชีวิต ต้องขอชื่นชมกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลในวันนี้ จิตที่ทรงบุญคือจิตที่รู้สภาวะธรรม รู้สภาวะธรรมในเรื่องของการเป็นจิตอาสาตรงนี้ท่านก็ได้รู้แล้วได้รู้ด้วยตนเอง ขอ ให้ท่านทำความดีนี้ อย่าได้ ละหรือเลิกไปไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆขอให้ท่านตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ ทำงานเพื่อประเทศชาติเพื่อสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่าลืมว่าทางสถาบันกษัตริย์นี่ท่านห่วงใยประสบนิกรมาตลอดตอนนี้ท่าน ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นจุดเล็กๆเป็นจุดหนึ่งที่เคลื่อน ศักยภาพ ทั้งภูมิรู้ภูมิธรรม ที่ท่านได้สะสมความรู้มาเพื่อช่วยเหลือ สังคมช่วยเหลือประเทศชาติ ก็ รู้สึกดีใจที่ยังมี สมาคม ทั้งสองสมาคมนี่ ตระหนักถึง คุณประโยชน์ตระหนักถึงบุคลากรและคณะกรรมการ ของทั้งสองสมาคมนี่อยากให้มีสมาชิกเพิ่มมากขึ้นเพิ่มกันเยอะๆเพื่อเราจะได้มีจิตอาสา รวมทั้งพ่อค้านักธุรกิจทั้งหลายนี่ ท่านก็ได้ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นปัจจัยหรือ กำลังสติปัญญา ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆวันนี้ได้มาก็ จิตใจผมก็รู้สึกเบิกบาน การที่ท่านแสดงความกตัญญูต่อแผ่นดิน ผมก็ถือว่า ท่านได้ทดแทนคุณแผ่นดิน ตั้งทดแทนคุณ บูรพมหากษัตริย์ยาธิราชเจ้าที่ท่านได้ สร้างบ้านแปลงเมือง ได้ สร้างสิ่งต่างๆให้กับ ลูกหลานไทย ก็อยากให้ทุกท่าน มีจิตสำนึกไว้เสมอว่าสถาบันชาติศาสน์กษัตริย์นี่ เราจะแยกจากกันไม่ได้บนผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้ แล้วท่าน องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า ท่านก็ทรง ห่วง ประชาชนของท่านห่วงแผ่นดิน ท่านก็อยากให้ประชาชนทุกหมู่เหล่านี้ มีสุขภาพกายสุขภาพใจและรู้จักพึ่งตนเองได้ รู้จักที่จะพัฒนาศักยภาพ ของทุกๆท่านเพื่อ การนำมาซึ่งความพอเพียงพออยู่พอกิน อย่าลืมว่าโลกโซเชียลของเรานี่แรงมาก ปัจจุบันนี้ เด็กและเยาวชนส่วนใหญ่จะเสพโซเชียลกันมากทำให้ เด็กที่เป็นอนาคตของชาติต่อไปนี่ รู้สึกจะเกิดปัญหาขึ้นทุกวันก็จะฝากไว้ให้พวกท่านทั้งหลายที่เป็นแพทย์อาสา พวกท่านทั้งหลายที่เป็นนักธุรกิจ เป็นพ่อค้า ที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆ และ เป็นทั้งนักจิตอาสาที่ ได้มาร่วมด้วยช่วยกันกับสถาบันกษัตริย์ มาร่วมด้วยช่วยกันกับคนในชาติที่ เราจะต้อง ขจัดปัญหาต่างๆ รวมทั้งแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมเรา ไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติด ปัญหาเด็กเสพสื่อ โดยที่ พฤติกรรมเปลี่ยนไปมาก ก็จะฝากไว้กับท่านด้วย รางวัลอันทรงเกียรตินี้ ไม่ใช่การันตีอัตตาตัวตนของพวกท่านทั้งหลาย ท่านอย่าลืมว่า ท่านยังไม่ได้ทำดีถึงที่สุดแล้ว ยังไม่ได้เป็นคนดีที่สุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำในวันนี้ขอเพียงแต่อย่าหยุดทำความดี เพราะว่าการที่ท่านสะสมบุญบารมีนี่จะเข้าสู่ใจ จะฝังลึกไว้ในจิตข้ามภพชาติไป ก็อยากให้ท่าน ได้ ตระหนักในตรงนี้ด้วย แม้จะมีอุปสรรค ขอให้ท่านอย่าท้อ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่าน ขอเป็นกำลังใจให้ทางสมาคม วันนี้นับเป็นโอกาสดีที่ได้มาเปิดงานด้วย แล้วก็ให้โอวาทด้วย จิตเจตนาของท่านทั้งหลายที่ ทำสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นให้กับสังคมไทย ให้กับประเทศชาติ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย ที่มีจิตเจตนาที่บริสุทธิ์ก็ขอคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาโดยธรรม และขอให้ท่านรักสามสถาบัน สถาบันชาติ ศาสน์กษัตริย์ไว้ให้มากๆ เพราะว่าเรา จะแบ่งแยกกันไม่ได้ ประชาชนคนไทยจะต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน สร้างสิ่งดีงามให้เกิดขึ้นกับสังคมไทยและประเทศชาติต่อไป ผมหวังว่าสิ่งที่ผมพูดในวันนี้จะเป็นกำลังใจและจะเป็นสิ่งที่ท่านได้ยึดเหนี่ยวในคุณงามความดีที่ท่านตั้งใจไว้ดีแล้ว ก็ขอขอบคุณ ในวันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้าเราคงจะได้พบกับงานต่างๆของ ทั้งสองสมาคมอีก ไม่ว่าเป็นสมาคมของพ่อค้าในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมแพทย์อาสา ขอบคุณจริงๆ สวัสดีครับ